เอาเลยครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม ARAYA อีกแล้วนะครับผมซึ่ง part ที่แล้วเราเล่นมาถึงตรงจุดที่มัน save ตรงลิฟต์ใช่ปะเดี๋ยว part นี้ครับผมเราจะมาต่อจาก part ที่แล้วกันโอเคเนาะตามนั้นโอเคปะเริ่มเลยแล้วกันเนาะ
ฮัลโหล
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 ฮัลโหล ได้ยินไหมเนี่ย ฮัลโหล
ฮัลโหล เฮ้ย กูขึ้นมาด้านบนแล้ว
มึงอย่าแอบลักไก่นะเว้ย กูซ่อนกล้องไว้ในนั้นหมดแล้ว
เออ กูรู้แล้ว จะให้กูทำอะไรอีกอะ
มึงไปที่ห้องน้ำด้านใน กูวางหนังสือไว้อยู่ ให้มึงทำตามนั้นหมดเลยนะ
สั่งกูแม่งแต่ละอย่างไม่เกรงใจพระกูเลย
มึงอย่าเบี้ยวนะเว้ยไอ้บุญ เสร็จงานนี้เดี๋ยวกูยกหนี้ให้มึงหมดเลย เฮ้ย เอา ฮัลโหล ได้ยินไหมเนี่ย ฮัลโหล
โอ้ย โทรศัพท์เป็นอะไรของแม่
เอ้ยเอาชิบหายแล้วโทรศัพท์เป็นอะไรของแม่ง <laughs> What the fuck โทรศัพท์ไม่มีสัญญาณ แต่แบตมือถือนี่เต็มแล้วก็ไฟฉายที่ยังใช้ได้อยู่ครับผมไปที่ห้องน้ำด้านในสุดเหรอ ตรงนี้เหรออ๋ออันนี้ทอด อันนี้ตัวเดิมครับผมตัวเดิมเลยไอตัวนี้ตัวเดิมแน่นอน จำได้ โอ้โหมึงเอ้ยเดิน แล้วก็หายวับไปกับตา ครับผม เมื่อเมื่อช่วงดึกที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุรถจักรยานยนต์เอ่อเฉี่ยวต้นไม้เหรอมันทำไมเขียนไม่ตรงเลย <laughs> ติดกันเลย เมื่อเดินทางไปตรวจเอ่อสอบจุดเกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์คันสีแดงจอดล้มคว่ำอยู่ข้าเอ่อข้างทางนะครับสภาพพังเสียหายยับเยิน ห่างออกไปไม่ไกลพบร่างผู้เสียชีวิตไม่ทราบชื่อสภาพศีรษะขาดครึ่ง อ๋อคาดว่าจะเสียชีวิตไปไปเพราะไอ้สลิงใช่ไหมตรงนี้ที่มันเขียนไว้ เอ่อเด็กแว้นซิ่งโดนสลิงเนี่ยผมฟาดหน้าให้เรียบร้อยเลย โอเคอันนี้เราต้องเข้าไปเปิดกันไหมอะ อ๋ออ๋อเขายังไม่ได้นี่หรอลืมไปเราไปหากุญแจครับผมจำได้ว่ากุญแจอยู่ในห้องนี้ใช่ไหมที่เราเล่นไปค้างไว้ตอนนั้น โอเคกุญแจจ๋า อยู่ในห้องนี้ใช่ไหมครับอุ้ยเชี่ยโอ้ยลืม <laughs> เนี่ยลืม ลืมไปเลยว่าตรงนี้มันจะต้องเจอ โอ้ my god เดี๋ยวแป๊บนึงขอก้ม ก้มลงไปเก็บก่อนนะ โอ้โหบ้าเอ้ยลืมไปหมดเลย อันนี้มันจะมีเอ่อเหมือนไฟช็อตตรงนู้นใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องมาปิดอ่าไฟตรงนี้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะเริ่ม อะไรก็ว่านไปเนี่ยตัดไฟก่อนโอเคตัดไฟได้แล้วครับ แล้วใครมันเอาเอ่อกุญแจไปไว้ในห้องนั้นวะซึ่งผมก็งงมาก อันนี้เข้าได้ไหมเข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้หรอกล่ะ อันนี้เข้าได้ไหม เข้าได้ว่ะ Hello อันนี้คงไม่มีอะไรใช่ไหมขอร้องอือหื แล้วตัวเขาก็ออกเรือไปแต่พอเรือออกไป ถึงกลางทะเล ไม่ได้เอ่อได้ไม่เท่าไหร่นะครับผมเมื่อเรือเอ่อแล้วก็เรือก็หยุด อยู่กับที่อ๋อเหมือนแบบออกเรือไปกลางทะเลแล้วอยู่ๆเรือก็ หยุดอยู่กับที่อะไรประมาณนั้นปะ เปิดได้ไหม ไม่มีอะไรใช่ไหม โอเค อยู่รอดปลอดภัย <laughs> นึกว่าจะเจออะไรซะอีกอีบ้าเลยโอเคตรงนี้ก็ได้ใช่ไหม ห้องอันนี้ <coughs> จำได้ว่าห้องวัสดุนะครับผมไม่มีอะไรเลยแล้วก็ห้องน้ำหญิงก็เข้าไม่ได้ เราต้องมาที่ห้องน้ำชายเว้ย นี่ห้องน้ำด้านในสุดนะครับแล้วก็จะมี อ่าเหมือนกับเขาเขียนไว้หมดแล้ว อะไรทำนองนั้นนะครับผมค้นหาเทียนและ กระถางธูปเพื่อทำพิธีเรียกวิญญาณ เขาอยู่ของเขาก็ดีอยู่แล้วมั้งไม่ต้องไปเรียกก็ได้ <laughs> ไม่ต้องไปเรียกก็ได้มั้ง ปล่อยให้เขาอยู่ของเขาไปดีกว่ามั้ง โอเคครับผมตอนนี้เราได้กุญแจมาแล้ว <coughs> เดี๋ยวผมขอไปกุญแจนี้ไปเปิดห้องอะไรวะ ห้องนี้ปะ ยังเข้าไม่ได้ครับอ๋อน่าจะไปเปิดตรง ทางทางนี้ใช่ปะ <coughs> แป๊บหนึ่ง โอเคน่าจะเปิดทางนี้นะครับผมเดี๋ยวลองเข้าไปดูได้ได้ป่าวะ อ๋อได้แล้วโอเค ขอปิดตรงนี้ไว้ก่อนได้ไหม ตรงนี้รู้สึกระแวงมาก โอเคปิดไว้ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้อะไรอ่ะ คืออะไร เอ่อหลายวันก่อนฉันถูกส่งมา ถูกส่งเข้ามานอนรักษาตัวในโรงพยาบาลสถานที่ที่ฉันไม่ชอบเอาซะเลยแต่การที่ต้องมานอนพักห้องรวมยิ่งทำให้ฉันเกลียดสถานที่แห่งนี้ ฉันเห็นคุณตาแก่ๆคนหนึ่งแกอยู่ถัดจากฉันไปสองเตียงเหรอดูเหมือนแกจะมานอนอยู่ที่นี่ก่อนแล้วอะไรประมาณนั้นครับผมเอ่อสภาพของคุณตาที่ถูกเจาะลำคอ ทำให้ฉันกลัวยิ่งพอตกตอนกลางคืนคุณตาชอบส่งเสียงร้องประหลาดโอ้โหชิบหายแล้วไงมึง คุณตาก็มาละทีนี้ เอ่อคุณตาครับไม่ต้องมายุ่งกับผมก็ได้นะครับตรงนี้เปิดได้ไหมตรงนี้เปิดไม่ได้ โอ้โห มึงเอ้ยข้างใน โอ้โหล็อกหมดเลย อันนี้เขาได้ไหมเนี่ยเขาไม่ได้ครับ หรือว่าเราเขาไม่ทำอะไรอ่ะโอ้โห ไม่อยากจะเดินเข้าไปในนี้เลย มันดู อื้อหือเอาไฟสี หรือว่าค่อยไปเปิดไอ้ไฟสีแดงๆ คงไม่มีอะไรดักตรงหน้าใช่ไหม ขอร้อง คงไม่มีอะไรให้ทำอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะกดปิด โอเคครับผมปิดแล้วเดี๋ยว ต้องดูรอบๆ <laughs> ต้องดูรอบๆรอบๆตัวด้วยเฮ้ยตรงนี้เขาไม่ได้ไหมอ่ะ ตรงนี้เขาไม่ได้นะครับ โอ้โหอย่าบอกนะเราต้องไปไหนเนี่ย สวัสดีครับ คุณตาคุณตาคงไม่ทำอะไรผมใช่ไหม คุณตาคงไม่ยุ่งกับผมใช่ไหมคุณตา โอ้โหมึงเอ้ยเปิดประตูให้ด้วย What the fuck โอ้โห อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวขออ่านก่อนดิอันนี้คืออะไร วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเหรอ และยังเป็นวันที่ฉันรู้สึกเศร้าที่สุดตั้งแต่มาอยู่ที่นี่คุณตาที่อยู่ห้องเดียวกับฉันได้เสียชีวิตไปแล้ว โอ้โหกูไม่อยากจะอ่านแล้วอะ ได้กุญแจมา ไงต่อโอ้โหลูกคุณตา คุณตาไม่มีหน้าด้วยนะ เราต้องไปหาอะไรอะ เราต้องไปหาเทียนมาเหรอใส่เทียนอันนี้อะไรน่ะวางกระถางธูปเนี่ยครับ ตรงไหนวะ เทียนกับกระถางธูปเราต้องไปหาเหรอ เฮ้ย ห้องไหนวะเนี่ย โอ้โหดูสภาพ โอ้ my god ขออ่านก่อนนะ ช่วงหลายวันที่ผ่านมาฉันเห็นคุณยายแก่คนหนึ่งได้มาเยี่ยมคุณตาที่อยู่เอ่อรวมห้องทุกวันเลยบางครั้งยายก็มานอนเฝ้าบาง วันแก ก็กลับบ้านไปฉันรู้สึกสงสารคุณตาจังแกคงจะมีแค่ยายเหลือเพียงแค่คนเดียวอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีห้องน้ำที่กูกลัวและกูเกลียดที่สุดอย่าเจออะไรจะ มีอะไรไหม มีน่าจะมีอะไรแล้วให้มามาทำไมอยู่เนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โหเปิดโอ้โอ้โอ้ตกใจโอ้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 โหมึงสมสวงสวัสดีนี่ครับเทียน โอ้ ในห้องน้ำมีเลยไหมอ่ะ อ๋ออันนี้ก็เป็นรูปสวัสดี ไม่น่าจะมีอะไรครับผมเดี๋ยวเอาไปเทียนไปใส่ก่อนดิ อุ้ยห้องที่เหลือเก็บไว้ก่อน ห้องที่เหลือเก็บไว้ก่อนมาหาคุณตาแล้ว สวัสดีครับคุณตาใส่เทียนแล้วนะครับคุณตาคงไม่ว่าอะไรผมใช่ไหมครับ แล้วก็ไปหาอะไรมาอีกอะ เอ่อจุด จุดเหรอต้องจุดด้วยเหรออุ้ยเชี่ย ประตูเปิดไว้อยู่ โอ้โหคุณตาอย่าทำกับผมอย่างนี้สิ อ๋อนี่เหรอนี่อะไรอะ ฮะ อ๋อเป็นอ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่ไงวางครับผมแล้วก็จุดธูปอุ้ย ชิบหาย อะไรอย่าบอกนะให้นั่งเก้าอี้เนี่ย ใช่ไหม โอ้โหมึงเอ้ย มึง ได้เวลาตายของจริง โอ้คุณตา โอ้ my god ชิบหายเดี๋ยวผมเกลียดท่อนนี้จังวะ หลับตาได้ไหมเนี่ยอุ้ยสว่าง เหมือนเป็นเพลง อะไรสักอย่างครับผม เดี๋ยวอะไรต่อ ยังไงกูไม่มีตัวอะไรมาใช่ไหมชิบหายแล้วกู เอ้ยเอ้ยโอ้ยสว่าง สว่างแล้วก็อืมยังไงต่อวะเนี่ย บทสวดเหมือนกับเรียกวิญญาณครับผม เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมึงเอ้ยเดี๋ยวศพอันนี้ก็มึงเอ้ยชิบหายแล้ว อันนี้ก็ศพคุณตาผมจะไม่มอง คุณไม่มีอะไรมาใช่ไหมโอ้โหบ้าเอ้ยตรงนี้ก็ศพข้างหน้าก็มีไอ้ชิบหาย โอ้ยสว่าง เฮ้ยยังไม่อยากมอง ไม่อยากมองอะไรใดๆทั้งสิ้น โอ้โหรู้สึก โอ้ข้างขวานี่มาแล้ว เสียง เงย อ๋อกูตายโอ้ยข้างขวา โอ้ยจ้าอย่านะ อย่านะครับคุณตาโอ้ยโอ้ยไฟมึงก็ยังจะกระพริบอยู่ได้ ไอ้บ้า โอ้ย มาประชุมอะไรกันตรงนี้ โอ้ย โอ้โอ้ตกใจ ตกใจหมดเลย โอ้ โอ้โห โอ้คุณตาเราจะไม่คุยกันอีกแล้วครับคุณตาไม่มีอะไรมาตรงนี้นะ โอเคไปตรงไหนเดี๋ยวไปสำรวจห้องตรง โอ้ปิดให้ด้วยอะ เดี๋ยวหาว่าเป็นคนใจร้ายใจดำ โอ้ยปิดให้ทุกห้องเลยเนี่ยอันนี้ก็สวัสดีอยู่ได้ อีบ้าเอ้ยปิดให้ โอเค คงไม่มีใครมายุ่งกับเราใช่ไหม อันนี้เขาได้ไหมอ่ะเขาได้ครับผมโอ้ยเหี้ย อืม เข้าตรงนี้ก็ได้แหมไม่อยากจะให้เข้าก็ไม่บอกเนาะ แล้วเราไปทางไหนอะ ทางนี้มันก็ทางตันไม่ใช่เหรอเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยกาเดี๋ยวตาตาอุ้ยนี่ไงนี่ไงประตูเปิดประตูเปิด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 เฮ้ยใครอะ
พี่ดำ
พี่
พี่ดำ
พี่ครับพี่โอ้โหมึงเอ้ยเดี๋ยว ตกหน้ากูเลย โอ้ยแม่เอ้ยเมื่อกี้โชคดีที่มันไม่มี
อลิสา
โอ้ยอลิสา
อลิสา
อลิสากูไม่อยากจะมองอลิสาเลย โอ้ยดูสภาพ เอาแล้ว โอ้ย เสียงมึงจะดังไปไหนวะเนี่ยโอ้ย อีบ้าเอ้ย โอ้ยรู้สึกอ้าวชิบหายจอมืดเลยทีนี้ ใจเย็นๆนะ
โอ๊ย เจ็บ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เออนั่นดิกูก็
ที่นี่มันที่ไหนอะ
เออกูก็อยากรู้ เดินได้ยัง โอ้ย เจ็บ อื้อหือ ยัง คงกระพันใหญ่โตเหมือนเดิม โอ้โห ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย กูก็อยากจะรู้กับมึงนั่นแหละ ที่นี่ที่ไหน โรงพยาบาลใช่หรือไม่ เปิดได้ด้วยครับ โอ้โห แล้วก็ไม่มีอะไรเลยในห้องนี้ คงไม่มีมาอีกนะ ไอ้ฆาตกรนั่นน่ะ โอ้โห ทางนี้กูไม่อยากจะเดิน <coughs> ขอ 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 ขอสำรวจในห้องกันนะ โอ้โห มันดู เงียบเชียบมากเลยนะ สำรวจชั้นนี้ หลา ให้สำรวจเหรอ ชั้นนี้เลยเหรอ โอ้โห โอ้โห รถเข็น <coughs> ครับ รถเข็นเป็นสิ่งที่ผมกลัวที่สุดแล้ว เท่าที่จะกลัวได้ มึงคงไม่มีอะไรออกมาใช่ไหม คงไม่มีอะไรออกมาใช่ไหมนาทีนี้ เฮ้ย เหมือนได้ยินใครโทร อะไรในห้องนี้นะครับ นี่เหรอ
ฮัลโหล นั่นใคร
ฮัล
ออกมาเจอหน่อยนะ เรามีเรื่องจะคุยด้วย
ไม่ ฉันไม่ไป
มาเหอะนะ เราขอโทษ
บอกว่าฉันไม่ไป
เอ่อเดี๋ยวอารยา
เอ้า ทำไมมึงไม่ไปแล้ว โอ้โห อีดอก ยอมแลบสักสองวันก็ได้มั้งไปหาผู้ชายเนี่ย อะไรวะเนี่ย <coughs> ใบรับรองแพทย์ ระบุถึงนางสาวอารยา เออ นะครับผม โรคซึมเศร้าเหรอ โอ้โห สองบุคลิก นี่คือเราเหรอ โอ้ย สภาพ โรงพยาบาล โรงพยาบาล มึงยอมแรดสักวันก็ได้มั้งเนี่ย โอ้โห เป็นผมนี่รีบออกไปหาผู้ชายเลยจริงๆ อีบ้า โอ้โห ถ้าจะต้องอยู่ตรงนี้นะบอกเลย เอ้ย เสียงอะไร เหมือนเสียงเหมือนประตูเปิดครับผม นั่นไง กูว่าแล้ว มันต้องเสียงเหมือนประตูเปิด เอ้ยจึ๊บ เอ้ยจึ๊บ ไม่มีอะไรใช่ไหม โอ้ my god โคตรมืด ชิบหายแล้ว โอ้โห ประตู ไม่มีอะไรใช่ไหม เฮ้ย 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 เดี๋ยว อุ้ย โอ้ย เป็นไร เป็นไร มีใครเป็นอะไร โอ้โห มึงเอ๋ย โอ้โหห้องแช่ศพ ครับ แบบนี้ก็ได้เหรอ มึงเอ้ยโคตรเยอะเลยโอ้โหไม่อยากจะมอง แม่ดูศพแต่ละอัน โอ้ ตรงนี้เปิดได้ใช่ไหมตรงนี้เปิดได้ครับเราจะไม่ยอมเสี่ยงไปตรงนู้นเด็ดขาด เพราะมันดูอันตรายมาก ตรงนี้อะ คมโอ้โหหวัดดีครับแจ็คพอตใหญ่ ตัวเธอ มาทำอะไรตรงนี้อะ
อารยา กลับมาก่อน ที่นี่มีคนแปลกๆอยู่ด้วยอ่ะ เรารีบไปกันเถอะ
อ๋อเหมือนกับเรามาตามหาเพื่อนมะ อารยานะครับผมคือเพื่อนเราปะ อะไรใครโทรมาอีกวะเนี่ย นึงขอขอรับก่อนนะครับ
ฮัลโหล โทรมาอีกทำไม
ยังโกรธอยู่อีกเหรอ ดีกันเถอะนะ เฮ้ย อย่างเงียบสิที่รัก
มีอะไรอีกไหม จะนอนแล้ว
พรุ่งนี้ไปหาได้ไหมอะ
ไม่ แค่นี้นะ
โอ้โหมึงใช้เบอร์มือถือโรงพยาบาลคุยกันเหรอวะเนี่ย โอ้โห ใบมรณบัตรที่ถูกเขียน <coughs> ทับรายละเอียดของผู้ตายจนเกือบหมด เหลือไว้เพียงสาเหตุการตายด้วยโรคมะเร็ง อะ แล้วเพื่อนเราไปไหนแล้วเมื่อกี้ โอ้เพื่อน อะไรยา
อารยา เธอจะพาฉันไปไหนอ่ะ
เออนั่นนี่ ปาไปไหนวะเนี่ย โอ้โหเพื่อนเอ๋ย อย่าพาเราไปอยู่ที่
ฉันเกลียดพวกแกทุกคน
เอ้ย เฮ้ย เออกูก็เกลียดมึงเหมือนกันตอนเนี้ยกูรู้สึกเกลียดมึงมากเลย โอ้โหดูสภาพ เข้าห้องไหนวะ ตรงนี้ปะโอ้มึงเปิดได้อีก ในใจนี่ภาวนาบอกขออย่าให้เปิดได้ แต่มันก็ยังจะเปิดได้ครับท่านผู้ชม นี่เหรอห้องอะไรวะเนี่ย โอ้โหศพสาวปริศนา นะครับ แขวนคอแปลกถูกมัดมือมัดเท้า โอ้ โอ้โหชิบหายแล้วเพื่อนเราโดนฆ่าเหรอ ใช่หรือเปล่า อารยาโดนฆ่าเหรอ โอ้น่าสงสาร เดี๋ยวปิดประตูให้ด้วยก่อน โอเค ปิดประตูปิดยากเหลือเกินโอ้โหยังจะเปิดได้อีก เงย เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย เหมือนกับเป็นกระจกอะไรเอ้ย เอ้ยทำไมตรงนี้กูลอยได้วะ เดี๋ยวเฮ้ยทำไมตรงนี้เราลอยได้ เออเออเดี๋ยวช่างมันครับผมเราอย่าไปสนใจกับห้องนี้เลย เพื่อนเราอยู่ห้องไหนวะ เพื่อนห้องนี้ล็อกครับผม ห้องนี้ก็เปิดได้อีกเหรอ ห้องนี้อ่ะ อาจจะเป็นห้องสุดท้ายก็ได้นะครับ ตรงนี้ปะ อารยา เสียงเอฟเฟกต์
แย่ แย่ แย่ที่สุด อาการที่เราไม่คิดว่าจะกลับมาเป็นอีก ก็กลับมา ใครอีกคนในตัวเราพยายามจะออกมา มันอิจฉาเราที่เรามีความสุขกับเพื่อนๆ เกลียดตัวเอง ที่วันนี้เผลอทำร้ายมาริสาอีกด้วย อยากให้เธอรู้นะมาริสาว่านั่นไม่ใช่ฉัน ฉันไม่เคยอยากจะทำร้ายเธอ แต่เป็นเพราะมันในตัวฉันต่างหากที่ทำ ไม่ใช่ฉัน ฉันไม่ผิด มาริสา ขอโทษนะ ขอโทษ ฉันจะควบคุมมันให้ได้
เออ ก็ขอให้เป็นแบบนั้น
แย่ แย่
เออเฮ้ย เฮ้ย อะไรอีกวะเนี่ย โอ้ยกูรู้ว่ามึงแย่แต่มึงไม่ต้องมายุ่งกับกูก็ได้มั้ง โอ้ my god มึงอย่าออกมานะตรงประตูอะ โอ้ โอ้ชิบหายแล้ว เพื่อนเลยเดี๋ยว เอออย่ามาตรงหน้าแล้วนะ มึงหายไปไหนแล้วเนี่ย
ฉันเกลียดพวกแกทุกคน
เออเออกูก็เกลียดมึงเหมือนกันอย่าใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นเย็น อย่าเพิ่งทำอะไรกูเลย กูไม่เคยทำอะไรให้มึงเลยสักครั้ง ไม่อยากจะมองโอ้โหแล้วก็หายไปบ่อยเหลือเกิน โอ้ยตาย กูตายกูตาย โอ้ยหลับแน่นอนงานนี้ อย่ามาตรงหน้านะขอร้อง แล้วพยายามจะมองหาเธอนะ โอ้โอ้โหไม่ต้องแสดงอิทธิฤทธิ์ก็ได้มั้งรู้ว่าเก่ง โอ้โหมึงไม่ต้องพูดเลยแชมป์มึงต้องเจอสภาพแบบกูเดี๋ยว ใครอยู่ข้างนอกวะ โอ้เพื่อน เราขอโทษ โอ้โห เปิดปิดประตูโดยไม่ต้องใช้มือ เรียนมาจากฮอกวอตส์หรือเปล่าก็ไม่รู้ เอ้ยใจเย็นนะ ใจเย็นๆนะตัวเธอ เราขอโทษอ้า อ้า
อย่ามายุ่งกับฉัน
โอ้ยอย่ามายุ่งกับกูเลย โอ้ยมึงเอ้ยอย่ามายุ่งกับกู โอ้ยเต็มหน้าเลยเมื่อกี้ อีบ้าเอ้ย ยี่ผาย เอ้ยปล่อยกูไปเถอะกูขอร้อง โอ้โห
เธออยู่ไหน
โอ้ มึงเอ้ยเต็มหน้ากูไม่อยู่แล้วเปิดเปิดเปิดตรงนี้ตรงนี้เปิดเปิดไปเลยเปิดกูไม่อยู่แล้วกูออกดีกว่ากูไม่อยู่แล้วตรงนี้กูขอบายเออคงไม่มีใครตามมาอันนี้เขาได้ไหม เขากูเข้าได้แต่กูไม่เข้าแน่นอนโอ้ยบ้าเอ้ยมึงเต็ม โอ้ยชีวิต ชีวิตกู โอ้โหมันบอกให้สำรวจชั้นนี้ ซึ่ง เราต้องสำรวจสองห้องนี้เหรอ โอ้ห้องนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ โอ้ยมึง เล่นเกมอะไรวะเนี่ย โอ้โหก็รู้ว่าเป็นเกมคนไทยอยากเชียร์เกมไทยด้วยกันแต่มันดูโอ้โหเกมไทยแต่ละเกม อะไรเนี่ย เอกสารที่มองไม่เห็นเนื้อความด้านในนะครับหมายถึงว่า เหมือนกับมันเก่าจนแบบถลอกออกไปแล้วประมาณนี้ปะ โอ้โหเมื่อกี้มึงแขวนคอมาหรือลอยวะน่ะ โอ้โหฮอกวอตส์เขามีสอนแบบนั้นด้วยเหรอ โอ้ยตาย <coughs> ผมไม่เจออะไรใช่ไหม ผมว่า ถ้าจะให้เจอนะ โอ้โห ยัง ยังไม่เลิก ผมว่าเรากลับไปดูตรงตรงเดิมกันไหม <laughs> ผมกลัวได้กลับมาอีกอ่ะ เออผมกลัวได้กลับมาอีกเว้ย อืมไอ้บ้า โอ้โหมึงเอ้ยห้อง ตรงนี้ ยังไงวะ ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะครับดูจากท่าทางและลักษณะแล้ว เราควรจะไปที่อื่นดีไหม เฮ้ยอันนี้อะไรอะ ไอ ซี ยู
ฉันรักเธอ
โอ้โหมึงไม่ต้องมาฉันรักเธอมึงเงียบปากไปโอ้โหเกม save โอ้ my god save เกมแล้ว อ่าโอเคครับผมก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe นะเพื่อเป็น กำลังใจด้วยหรือว่าถ้าใครที่อยากติดตามอีกก็กดติดตามไว้เดี๋ยวคลิปหน้าลงให้ใหม่แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะโอเคตามนั้น โอ้ยรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยเล่นเกมนี้เล่นเกมนี้ทีไรแล้วมันรู้สึก วิววิวน่ากลัวน่ากลัวไอ้บ้าเอ้ย โอ้ยตาย